แล้ว โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี ยามเที่ยงเที่ยงแรงๆพี่น้อง
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้ก็มาเรื่อยไม้คือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
ยังอยู่เตาถ่านคือเก่า
เลื่อยไม้น้อยพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าต้นนี้นะเฮาเก็บมาตามหลัง ก็เลยว่าได้ตัดอีก
มันยาว
เฮาเฮาจังไปแซมใส่เนาะแซมใส่หลัง
อืม เมื่อเมื่อก่อนยังว่าไอ้ซุกเพิ่นตัดให้
ต้องได้ตัด ไม้ใหญ่ตัวนะ
แม่น
ให้เพิ่นตัดแล้วก็
อันนี้รถมาตามหลัง
แม่นอันนี้ได้ตัด มาห้องอันนี้ก็ได้
มาสิจับทางนั้นนะ มาดึงเรื่องตาเขาเลยไม่ใช่ ใช้เลยนี่แน่เลยเอาสิเลย
จะเป็นน้ำอันนี้บ่
เป็นไง ฮะ
เป็นน้ำเหลื่อยเบื้องนี้บ่ลองมึงดูสิ
เป็นไง
มันต้องห้องเซนี้ เบื้องนี้ก็ได้ เป็นเบื้องเดียวกันก็ได้
เลยก็ได้
แซมใส่
มา นี่จะได้อยู่
หลัง ต้นนั้น
หากันเลื่อยที่ยานขาดล่ะ
ดึง ต้นน้อยนี่ ต้นน้อยใส่เลื่อยมันเลยติงติงไปติงมา แต่แต่ว่าต้องใส่ต้นใหญ่ๆมันจึงตัดค่ะ ตัดหลังนี่เดี๋ยวตัวนี้ ตัดหลังนี่ เอาตัวนี้ได้แซมเอา ดึงแล้วก็ต้องดึงไว้ดึงไปเลย เอาทำไม ขาดไว้
เริ่มใหญ่
ให้เลยดำ เราต้องใส่อันเหยียบไม้เนี่ยพี่น้องก็เลย
เอาตัวนี้ห้องเป็นไง
นั่งแบบนี้เอาตัวยาวเนี่ยก็ได้เนาะ
ตัวนี้ห้องมันจังสั่น อย่างเงี้ยมันยาว
ตัวยาวนี่ตัดเนาะ
อืม มันสบายกว่า
ห้องนะต้องห้องแบบนี้เรียงแบบนี้ ตัดสั้นๆเลยตัวนี้เนาะ
ตัดสั่นมันใหญ่
มันจะต้องกระไดไปแซมเขากัน เดี๋ยว
อ่ะลองมาเลย
ยันเราอืม
ปล่อยนี่อ่ะ
ได้ยินแต่เสียงรถเพิ่นแก่ดินเนาะ
อืม แก่ไปเฮ็ดเป็นทางเข่าพุ่นแหละ
แม่น
ทางเข่าดินจัดสรรเพิ่น ก็ว่าอยู่ได้ เข่า
มันก็ขาวเนาะ อืมเดี๋ยว
ได้อยู่มันสิขาด
มันมันจังบ่ตัดเด้ เดี๋ยวมันก็สิหายตัว มันขาดแล้ว แต่น้องมันหมดแล้ว ถึงได้กระดาษมันไม่ขาด
หากันขับมาเล่นอยู่ผม หากเพ้นแดดอะไร
เดี๋ยวซองน่ะ
เห็นบ่
อืม
อืม เป็นดำๆนี่ก็ยังแข็งอยู่ได้
ยังแข็ง มันยังเป็นไม้แข็งคือเก่า
อะไรก็ยังไม่จะขาด
ไม้แบบนี้แหละแห้ง แห้งแข็ง เวลาเราตัดนะ
ง่ายแต่กลับเนาะ
เออเออนะ
นี่อยู่ในห้องน้ำเลยพี่น้องอยู่นอกมันแดด
น้ำเหนียว
น้ำคลอง
เออ
ถ้าแต่น้ำเข่าเนี่ยเปียกก็ได้ อ่า เอาเลย
ตัดเลยก็ได้มันจังไปใส่ง่าย
อ่าเป็นที่เจ้าพี่น้องเลย เมื่อยก็พักผ่อน
อืม
มันบก แก่ ไม่หมักกับบก
มันถึงวางเนาะ
ได้อยู่ มันเหนื่อยไปอยู่
ตัดใส่เลย วางขวด เหยียบเลยเนี่ย
ถือซะว่าออกกำลังกายพี่น้องเลย <laughs> โยกไปโยกมา เป็นง่าไม้หมากกระบกส่วนหลาย
มันขางหนึ่งใส่เลยมันแห้งโคตรมันสวยแห้งโคตร มันไม่จะปลา
นะถือ
ใส่ปากมันก็ได้
เวียดนาม ผมกับน้ำ ไอ้พอ
ภาษา
อืม เอา
อืม หาไม่แบบหัก
เพื่อวะ หักใหม่
หัก
เมื่อเมื่อถ้าได้ไปทางใดพี่น้องเลย
ใส่เลื่อยพี่น้องมันเลยนาน
น่าจะขาย
มันเลยนานขาด
ขนาดนี้
เริ่มห่มแล้วลูก
ไปถอนมัน
เอาเขิงเขิงเลย มีวางสายเนาะ
นะ หนึ่งสองอ่ะ งั้นมึงทางนอกคือสิบ่แกน เลยแกนก็ได้ อ่าขาดยันเอาเนาะ
แม่น มาตัดอยู่พี่แหละพี่น้องมันจังได้เฮ็ดโดนเฮ็ดอยู่นอกนี่โดนหนึ่งแล้วอย่าเข้าแล้ว
ฮ้อน ลมก็บ่มีฮ้อน
อ้าวได้มื้อนี้แต่ก็พอเฮ็ดได้อยู่
เบิ่งถอดหมวกก่อน
มาห่มแล้วถอดหมวกว่ะ เมื่อยก็เซาเมื่อยพี่น้องแต่ว่าเราก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วก็เลยว่า อดเฮ็ดซะ ยังหลายอยู่เด้อเนาะไม้น้อยก็เป็นล้อล้อปลายผมจ้ะ
แม่นค่อยเรื่อยไปนี่แหละ เดี๋ยวสิขาดแล้วนะ
ได้บ่ ยาวตัวก็ได้เพราะว่าขายทาง ตัวได้น้อยๆมันตัดค่ะ
ขาดแล้ว
ห้องหายังได้เนาะบ่ได้ ห้องหายัง
น้ำหมู
บ่ ห้องนั่นน่ะบ่
นั่นแล้วน้ำหมูเห็นหมูไปปะ
มา
กดเป็น
ย่อเหลือขึ้นก่อนตัดอยู่นี่ตัดสั้นๆตัวนั้นมันครบจ้ะ
อ่ะไม่ใช่ อ่ะตัดอ่ะ
แข็งยังไง
อ่ะ ขนาดไม่ได้ อ่า ยันยัน
มันผักกันเลย
น้อยน้ำขาดน้ำ
แม่ ยกขึงก็ได้เจ็บปาก
มันไหล
ไหลลง
อ่ะ เต็ม ใครแต่อยู่ในห่มพี่น้อง
แม่
ออกแดดแล้วก็ได้
ช่วงนี้แหละเฮ็ดอ้าวเป็นพยายามค่ำผัด กัดค่ำเลยพี่น้องค่ำไวโพด ได้ว่าเห็ดตอนแดดเลยจ้ะ
นั่งอยู่ที่ดินเลยเนาะ
บ่มีน้ำบ่
นั่งแป้นกินบ่ นั่งแป้นมันไหล ออกก่อน
ไม้อันนี้ไม้เนื้ออ่อนตัดง่าย
เอาเดี๋ยวคาดอันนี้ออก แต่ก็เป็นฐานที่จ้ะ
มีเงินกับรวมกันนะ
ไม่ให้ต้นถีบเป็ดด้วยนี่
เหมือนแบบ
อืม เพิ่นถามว่าฐานว่าไม้ยังเขาก็ ตอบบ่ได้ <laughs> แต่ว่าพี่ไม้
ไม้รวม ไม้รวมกันพี่น้อง
เริ่ม ให้เริ่ม
มีไม้ตัวใดกับตัวนั้นเนาะ ถ้ามันอ่อนร้ายกะบ่เอา มันก็มีได้ไม้ที่อันนั้นอ่อนคือไม้กอกไม้อันยังมีเถื่อนบ่บ่ได้ มันเฮ็ดให้เกิดภัยแล้วก็บ่เป็นท่า เป็นภัยแน่
พากันมาบืนเลื่อยบืนกองให้มันเบิดไม้พี่น้อง มันเบิดไม้มันคนมา ไม้อันนี้น้อยๆแต่เป็นฐานเด้อนี่
ไม้บกกันเนาะ
เป็นไม้หมากกระบก
หงาไม้บก
แก่ ทั้งแก่ทั้งนักเนาะ
อืม ตัดถุงเลยก็ได้ สองคน
ยันมายันมา อ่ะอันนี้คือเข้าง่ายแท้ แต่เรื่องนี้
เนื้ออ่อน
ขาดแล้วนะขาดแล้ว ทำไมไม่มากรอบอ่ะ
อืม
ตัวใหญ่ ทำแห้งยังหลายเอาตัวใหญ่ก่อน เลื่อยไปเลื่อยมากอะพ่อเลื่อย
แม่น
เราไม่ต้องเลื่อย
ลอยตายไป บ่พอแล้วบ่
เลื่อยได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ทางนอกก็ยังบ่หลายดอกสิประมาณล้อหนึ่งนี่แหละ มีแต่ว่าสิพากันเลื่อยให้มันเบิดแล้วก็เอาขึ้นกองเลย โอ้น้องราตรียังตัดคาอยู่ ให้น้องราตรีตัดก่อนบัดนี้ พากันเลื่อยให้มันแล้วเบิดพุ่นละพี่น้องล้อเดียวอดเอา แล้วก็พากันไปกองใส่ให้มันเบิด โดยสำหรับคลิปนี้บ่าวเก่งก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้พ้อคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเก่งขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
สบายดี